ลืออย่าได้หล่นตกนะเจ้า
ฝากประกาศนะครับเนอะไผ่ทำกุญแจรถหายมาเอาที่ผามซอ
อาจารย์ถ้ามาเอาแล้วก็ขอว่ากล้าไทยมาตัว200
205มึงอะพ่องพัน
มึงบอกเอาสักบาท
ลดกันจะเป็น5-6 แสน
อ๋อไอ้บอกเอาสักบาทมันบอก
มันก็ให้2,000 3,000 ได้อะ
โอ้ สำนักเหรอเจ้าก่อน
ถ้ามันหายถึงการเนี่ยโมชตังไปเป็นเกิงล้าน ถ้ามาไทยเอากุญแจที่เฮาเนี่ย2,000
อ๋อเจ้าของรถว่าอ้างแถมเบิร์ดเรามึงเลิกก่อนจะมาเอาว่ะ
เจ้าปีว่ากันไหมชอ แม่สุมกะสมอนปูเสกุดแห่ลูกแป้งที่ลุงลับดับตาย ลูกลักก็ไปเอวไก่ลูกตะวันเป็นไทยนี่กานอเจ้าวะยามเมื่อได้ปีจะจวดตั้งการบินไทยบินออกบินเข้าวะ ชีวิตของตั้งลูกเจ้าได้ตายละตั้งแม่มาดา ยามเมื่อวันที่27 พฤศจิกายนไอจะเล่าใครจาปี58ที่ได้ผ่านมา ลูกเจ้าก็ไปเอวว่าอันนาบาดใจอุบัติเหตุแต่เป็นโรคทางหัวใจดับจิตตายแล้วก็ไปตอนนั้น
เป็นโรคหัวใจ
ครับ
เจ้า
จีบแหลนำ
กระซ้ำมาลูกอ่อนได้ไปเอวไปถึงแล้วจะเป็นโรคหัวใจวันที่27 พฤศจิกายนใน ผ่านมาเมื่อปี58ไปเอวที่ประเทศเนปาลเอ็นดูสงสารวันนี้เปิดมาแม่ซ้ำว่าเมื่อปี58ลูกเขาก็ได้มองรา นา
มาได้อู้ได้ล่ำได้ลากัน
บ่ได้สั่งได้ลาได้อู้ แม่นอนเป็นน้ำหูน้ำตา ลูกเจ้าก็มามรณาตายละมันดาตายละของละเข้าซ้ำก็ไปตายที่เมืองนอกเมืองนาได้มรณาไปเหียจ้าเจ้า จี และน้อง
ของเทวบุตรกำแขนบางซ้ายของเทวดากำแขนบางขวานำเอาดวงวิญญาณมาของกินของตานอานิสงส์ที่นี่ลูกเหยบัดเดียวแม่เจ้าคืดกินนาตานหาสู่วันนี้ มาโกยมาพอที่นี่ อย่ามีงานวัดห้องคำ เป็นแม่ก็ดีเป็นลูกก็ดี ตะกี้ ได้กินตานตุยก่อนนา ถามตั้งน้องของพันนะ สูยังละบ่มีกู้ข้างละบ่มีตังลูกละบ่มีตังผัวอยู่เดียวเปียวโดดปีนสุดอ้างว้าง
อย่าไปชี้เด้อเนี่ยมันจะคบ
จีบจ้างให้ได้ก็จะ
กะเสียงหัวใจยังบ่มีชาโนดไปเป็นหนุ่มโสดรีบมาเสนอ
ให้วะ
กันว่าพ่อใจติดมาติดบอฉันกับเธอไปเจอกันที่บ้านละอีน้องของมันบ่มีสามีกะบ่ฮือเสียเวลามาปะกันบนนั้นเต็มใจกะตัวคู่ข้างว่าจะชวนไปบ้านจอมตอง
ของอ้ายบัดเดียวนี้บ่มีละ ละไปเก้าคน
ผ่องพันเจ้ายังบ่มีกู้ วันนี้ยังบ่มีเจ้าของ ก่อนว่าจะไปอยู่จำต้องไอจะจองห้องพันก็ได้ คะแนนไอ้บัทำเฉยก่อนว่าไอ้เป็นเคยแล้วน้องจะเลยเป็นไฟ
แอเต้าเอาแต่นะ
เจ้า และนะ
สุจะอยู่บ้านโชกะว่าอยู่ห้องคำกะว่าไปอยู่ลำปางตัวไอ้วันใส่ใจบ่อู้กะบ่ดอกหาบ่ยอกละบ่ได้เมียหาพ่อใจกะตึงละไปแล้วมีอยู่8 คน9 คน
โอ้
ไม่เก่งตามนสมัยไอ้เลิงไอ้เอวบ่เดียว9 คนหาละไปแล้วบ่เดียวอยู่บ้านปีนโสดคนเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวอันอย่างเมียนักแท้นักหาไอ้เป็นแปดเป็นเก้าป่ะน่ะแล้วคนเก้าอยู่ที่ไหน
ก็เมียคนแรกอยู่จังหวัดระยองเมียคนที่สองอยู่จังหวัดลำปางเมียคนที่สามอยู่ราชบุรีเมียคนที่สี่อยู่จังหวัดพังงา
เออ เจ้า เออ
เมียคนที่ห้าอยู่สุไหงโกลกเมียคนที่หกอยู่จังหวัดดอยสะเก็ดเมียคนที่เจ็ดอยู่จังไห้ป่าแดดเมียคนที่แปดอำเภอเวียงป่าเป้าเมียคนที่เก้าอยู่ลำพูนน้ำดิบ
เจ้า ป้าเป้า เออ
เมียคนที่10ก็ห้างจากมึงคนใน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กี่ปี ย่างก่อน
แล้ว
เอาอีแม่
ฮะ
อกมีขนม
อะไรอย่างอ่ะ
ไอ้อย่างอันล่ำเหลือไอ้ทวัดเพื่อมาถึงเจ้านี่เหลือแค่ขี้แย่แล้วกันเนี่ย
อ๋อว่ามันจะไอตีมแรงดูดแรงจาก
โอ้มาไปแน่อย่างไรเขาเอาน้ำห่วงไปกินเสี่ยงมดอะเนาะไอ้แม่เนาะ
อ๋อนี่
มาถึงเจ้านี่ก็จางเจเละตะกะ
แรงใจแรงใหญ่
ดูอ๋อมาอวดแหมกลัวเขาบ่เอามัน
มันต้องกลัวได้อยู่ตัวไอ
โอ้
วันหน้าเขาจะสบาย
สบายอย่างใด
อ๋อลูกไอ้มี5 คนก่อน
โอ้ โต
อ๋อ
โอ้ เป็นพ่อหางบ่ปอจะมาได้ลูกติดแหมถึง5 คนก่อนนี่แม่ บ่ไหวแค่อย่างเงี้ย ใจอ่อนเด้อ
เท่าแก่มันได้สบายคนมีลูกนักหลานนักเจือกอ่ะ
อ๋อ เฮาก็ว่ามาป้าทวัดจะได้ดี ผู้หญิงไว้ไปหาสุโพธตันอยู่กันเนี่ย
ประตานละ
ฮะ
จันสวยเอาไปมั่มใช่หรอ
เอาไปหม่ำเสร็จแล้ว
หรือว่าถ้าว่าเพิ่งใจยังไงว่าจะเอาตังเบาจีเบาแถวป้อแห้งป้อไม้แถวห้องคำก็ได้
ดีเหมือนกันอีแม่ตั้งหน้าเวทีนี่จองละ จองเอาเป็นลูกไปเนาะแม่เนาะ นะอย่ามาอยู่ห้องคำนี่
แน่ใจ แน่ใจจะมาอยู่ห้องคำ
แน่ใจนี่คุณแม่ตอบตกลงนะแม่เนาะ
คุณแม่ตกลงนะอันนั้นเป็นการดีแต่ฮะเป็นห่วงมึง
เจ้า ไม่ต้องเป็นห่วงอยู่บ้านเรานี่นะไอ้โอ้อุดมสมบูรณ์บ้านเศรษฐีบ้านคนร่ำคนรวยไม่ต้องเป็นห่วงของพันนะไอ้เนอะ
ฮะ เป็นห่วงมึงจะมาอยู่ห้องคำนี่เป็นห่วง
เป็นห่วงอะไรยัง
มึงห่อเลาะข้างวิหารมาแหละ แต่ละคนมึงพอ
เอารูปหล่อทั้งนั้นครับว่า
รูปรอฮะปะเทียง
ดูโอ้อันนี้ถ้าจะปอกงอกหลายคนนี่
มา
อยู่เนี่ยเข้าท่าพอแล้วแต่ละคนนี่ ป้อเลี้ยงเงินบูทั้งนั้น
มึงพอตำ
พ่อไหน
มึงผ่านแต่ละคนกะ
ไหน
หัวมาตีนเพ่
อู้ แต่หนึ่งจะเลอะจะละเหรอ
เอามาเป็นไปแถวบ้านโซ่บ้านห้องเนี่ยมึงเฮ้ย
ไอ้ยัง
พวกมาเจ้าเตียวไปใจการอย่างนี้นะมึงเฮ้ย
โอ้ยทำวัดอย่างนั้นล้ำเหลือนี่แม่บ้านห้องคำก็ตายหมดอะกะ
กะ
แม่บอกว่าบ่เป็นยังลูกอีแม่บอกบ่ใหญ่มอกได้มอกบ่หายบ่ดีว่ะ
กะ ชามเตื้อขมวนนะ
อีแม่ว่ามันแบบเจ้าของลานเนาะอีแม่เนาะ
แน่ใจจะมาชอบป้องง่อมแถวห้องคำ
ซ่อแถวบ้านห้องคำเนี่ย
แน่แล้ว
เอาเจ้านี่มันง่อมหลายปีเจ้าเป็นสาวจีสาวเคินสาวค้างหรอ
ง่อมเมินแล้วกะ
ง่อมเมินแล้ว
อ่ะประกาศป้อง่อมร่องคำมีไหน
ยกมือด่วน มาเพมาเพ
<laughs> กรุณามาหาแม่ง่อมบนผามชอด้วย ตอนนี้รออยู่บนผามชอ
ตั้งหน้านี่มีแม่ง่อมกับเจ้า ไผ่ง่อมห้องเจ้า มีว่าโอ้ไรพูดกับง่อมกะ
โอ้ มีตะพุ่นเฮ้ยเป็นสี่เป็นห้า
อันนี้แม่ง่อมแล้วนี่โอ้จะไปไหนเจ้าแม่เลี้ยง อ๋อ เจ้าไปซื้อน้ำมันล้อคอก่อนเนาะ
จะไปลืมเนอะขอเป็นหงทองเนอะเฮ้ยยังปี
อีกา ก็จะเอาหน้าจนกันเป็นฟองเป็นพวกเจ้าโฟ
นะ อ่ะประกาศหาพ่อง่อมห้องคำมันโช
เจ้า
กรุณามาหาแม่ง่อมบนผามซอตอนนี้ด่วน อ่ะ
เอาแม่ง่อมเฮือตัง ห้องคำในสักกรรมนะเจ้า ผัวมาตายละ เศร้าโศกเสียใจ ละสวนลำไย ไผจะช่วยข้า ละมุงละหมอนที่นอนพื้นผ้า น้ำตาปังลงอาบย้อย
สมมุตินี่คือผ้าตองอีป้อ ปาดอยู่กิ่งลำไยหลังบ้าน
โอ้ย
และแล้ววันหนึ่งที่แม่มาปะชัย
อันนี้มันผ้าปก ขาแม่ครูบ่ใจว่า
เอ้ยสมมุติว่าเป็นผ้าตอง แม่ แม่ให้อย่างแม่
แม่ให้หาป้าหลวงกฤษณพงษ์โนนศรี ตั้งเมื่อแต่เจ้ายังมาอ่านป้าหลวงมาเตือ แม่เลี้ยง
เจ๊จ๋า
จุติมนต์มือ200ป้าหลวงกฤษณพงษ์จื้อกี่ร้อยก็มาหู
พ่อหลวงได้ยินแล้วก็ใจมาเด้อเดี๋ยวมันจะบัญญังนะ พอเดี๋ยวมันให้ติ๊กๆเนี่ยพ่อหลวงกิชนะผม แม่ ไม่ให้หาไผ่
น้ำป้าหลวงมาเอาครูบาตั้นเจ้าก็ได้
ฟังเก่าแล้วนะ
ที่มันอยู่หิมวิหารเนี่ยก็จะได้ยินทีดี มันต้องรอถึงแมลงเนอะตันเนอะ
มึง
มาเตอร์
ให้หาใกล้ๆมารายการเนี่ยเอาแบบเลาะๆข้างวิหารนี่เนี่ย
มันเป็นแน่ยายเผื่อก็จะมาฮือ แต่อยู่ข้างวิหารที่บ่อยก็บูบูจังจื้อสักคน
มึงให้แล้วมึงเป่งตาไปนะพูดไปดึงมา แม่ให้ยัง
มึงพอเนี่ย
ไอ้หยัง
พ่อตรงพ่อมึงอ่ะ
อ๋อให้พระตองอีพ่อ
เมื่อมันมาตาย มันมาใส่น้ำลำไยกับพี่แม่
อ๋อให้เป็นดูคนเฒ่า
แม่จำได้อยู่ ป้าทองมึงเนี่ยพ่อมึงนะ เอามาปก
ปกอะไรอย่างก่อนแม่
โปกหัวแม่มึง ฝนตกฟ้าย้อย พ่อมึงเอาผ้าทองผืนเนี่ยมาเช็ด
เอาเช็ดอย่าง
เช็ดหน้าแม่มึง แม่มึงหันมาตองพ่อมึงแล้ว แม่ งอ
โอ้โห อีแม่ อีแม่อย่าไปง่อมอย่างนี้
ก็มันงอม
อีแม่เก่งใจทางข้างวิหารบุญวะ
เกิดเอาไว้เนอะปเลี้ยงเนอะอย่าไปเพิ่งมาเข้าในวิหาร
เดี๋ยวทางพูนเขาจะนอนบัลลับในอีแม่ เขาจะนอนบัลลับกันดีบดีคนเท่าร่องคำจะปากันมุ้ยหมดนะแม่ แม่ ไปพักผ่อนปะเอา
ยังไงอ่ะ
อีแม่เป็นอีแม่เจ็บแม่คนลูกหลานตานเต้าจะปากันเดือดร้อนของอย่างอี้ตัดอกตัดใจกันเฮาเท่าเกแล้วไปพักผ่อน
แม่งอ แม่โอ้ลืมวัดบอกว่าโอ้
ไป
โอ้ลืมวัด
งอกเข้าเพื่อ
ปีกมาถึงบ้าน มาหันใส่แหวนตอนเริ่มเป็นแฟนเอาแหวนสวมก้อย ถึงแม้ราคา ของแหวนจะน้อย มันก็คอยเตือนใจ น้อง
ไอ้อย่างล้ำเหลือ อีแม่ ไอ้อย่างล้ำเหลือฮ้อนกับฮ้อนนี่เข้าใจบดีนะมาให้หุยหุยอย่างเนี้ยไอ้อย่างทำไม
กูให้อ่ะป้าน้อยเป่ง
ป้าน้อยเป่ง ให้หาป้าน้อยเป่งอย่างแม่
ก็หันกระแตงใบร้อยป้าน้อยเป่งว่ามันจะเป็นสีอย่าง ป้าน้อยเป่งมาเอาอบต.วิชัยก็ได้
ฮะ
อบต.จอน
อบต.จรนี่เหรอ
อบต.จอน
เออ
มันอยู่หมู่ 5ปูนเมือง
อบต. จรนะกะ
มันจะมาก่อน ฮะ ไอ้ยังก้อยแม่ อ๋อ ป้อสีจานน้ำโคน
พ่อสีจานปีติ
ป้อสีจานพ่อเปงเนาะ เอาอบต.จอนอย่างมาดักปิ้งมึงว่ะ
มึงให้หาพ่อเปงนะรู้สึกว่าพ่อเปงขยึกของละ
ป้อเปง ป้อเปงพี่ป้อบอกง้อมบ้องแบบป้อ
แม่ไอ้แม่ยังมาตัดจิตตัดใจเอา
มึงบอกเนี่ยเดี๋ยวกูตัดใจยังได้แหวนพ่อมึงเนี่ย
ไอ้อย่างมันเวียนไปอย่างใด
แหวนพ่อมึง เมื่อตอนเป็นแฟนจีบเกิดใหม่ๆนะไอ้วัด
เออ
มันซื้อแหวนให้แม่มึง
อ๋อ ความหลัง
กินข้าวก็กินด้วยกัน
อ๋อ
นอนก็ นอนตวยกั๋น
อ๋อ
คนวันไหนมันบ่ได้เอามือมาอุ้ม อุ้มมือแม่มึงตึงนอนบ่หลับ ไอ้บ้า แม่มึงหันแหวนป้อมึงแล้ว แม่งอม แม่งอม
แม่ อีแม่อย่ามาตัดจิตตัดใจ๋เอา คนเฮาต๋ายไปแล้ว โอ้ย
กูใค่ต๋าย
มันบ่ฮู้จะได้หยัง ก็เข้าวัดเข้าวาก็ได้เหรอ บ่เอา
ไปวัดมาก็บ่ใจ้หางอม กูจะงอมละเก้าอะ
บ่เอา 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 อีแม่ จะไปไห้ไปฮ้องอีก อีแม่เจ็บ อีแม่เป๋น แม่คนลูกหลานตาเต้าตังหลังจะปากั๋นลำบากหมดละ ไป ไป เข้าห้อง เข้าห้อง เออ พักผ่อน เยียะกิ๋นหื้อบ่าอี๊ดตวย เดี๋ยวบ่าอี๊ดมาแล้วมันมีใผเยียะกิ๋นแลงหื้อมัน
แม่งอม กั๋วต๋ายกึ๊ดนัก อยากมัดคอต๋าย แต่นอนายหายใจ๋บ่ได้ ง่อมอกง่อมใจ๋นั่งสีต๋าไห้ กั๋วต๋ายเมินไปง่อมต๋า
ฮ่า อี๊ดเหย เฮานี่เป๋นลูกเป๋นเต้านี่ เฮาอย่าเอาอย่างใดกับอี่แม่ดี หิงลองจ้วยหาออกกำกึ๊ดลูกว่ะ
อี่แม่มันไห้ๆ อยู่หุยเมื่อคืนเนี่ย หาว่ามันแค่ได้ควยหลอก
ว่าไอ้เนี่ย โอ้ ซื่อใบ้ซื่อบอด มึงจะโกงจะโกงไว้พ่องก็ได้ไอ้นี่
กิ๋นแหน่งได้ปรึกษาคิงเหงาแล้วนะ ไอ้อี๊ด คิงว่าหัวไปเลย อี่แม่นะคนแก่คนเฒ่า หัวหงอกเข้าวาเข้าวัด บ่หันกัตวาน่ะ ไปปะเซเว่นอี่ป้อต๋อนซื้อกั๋นเป๋นสาว นั่งไห้คนเดียวเป๋นเพื่อเขาตอนในห้อง น้ำต๋าเพราะจะเป๋นสายเลือด ไอ้อี๊ดขี้กึ๊ดจะได้จะเซาะผัวใหม่หื้ออี่แม่ เปิ้นบ่เอา คนเฒ่าแล้วแก่แล้ว ใผจะไปเอาผัวใหม่เนาะ
ไอ้อี๊ด โอ้ กู